ปัญหาชิงเกิลรูฟรั่วซึม ตอนขั้นตอนติดตั้งแถวแรก หลังคาชิงเกิลรูฟ สตาร์ทเตอร์กันน้ำไหลย้อน สตาร์ทเตอร์ แผ่นวางแนวเริ่มต้นหลังคา สินค้านำเข้าจาก ยู เอส เอ เจ พี รูฟ จะพามาชมการติดตั้งหลังคาชิงเกิลรูฟผิดวิธี ที่ไม่ได้ทำการติดตั้งสตาร์ทเตอร์เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ จากรูปสังเกตที่ลูกศรเป็นการติดตั้งหลังคาที่ผิด และไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งหลังคาที่ถูกต้อง เนื่องจากไม่ได้ทำการติดตั้งสตาร์ทเตอร์เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนกลับรั่วซึม วิธีที่ถูกต้อง ให้ทำการติดตั้งแผ่นสตาร์ทเตอร์ยื่นทับกับฉากกันน้ำโดยประมาณ สอง เซนติเมตร ไปตามแนวฉากโดยรอบ เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนกลับและรั่วซึม ที่สำคัญเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มติดตั้งแผ่นหลังคาชิงเกิลรูฟ หลังจากติดตั้งแผ่นสตาร์ทเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีลักษณะตามคลิปครับ เจ พี รูฟ ผู้เชี่ยวชาญการติดตั้งหลังคาชิงเกิลรูฟและแก้ไขปัญหาชิงเกิลรูฟรั่วซึมได้ตรงจุด ยินดีให้คำปรึกษาทั่วประเทศไทย เจ พี รูฟ ผู้นำเข้าหลังคาชิงเกิลรูฟโดยตรง ขายปลีกและขายส่ง พร้อมบริการทั่วประเทศไทย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ